สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมช่อง YouTube บ่าวก๊อตหกล้อซิ่งครับ ครับวันนี้มาขึ้นงานที่จังหวัดสตูลครับ จะพาไปดูการขึ้นงานครับ นี่ครับ เจอเจ๊ทรายคนสวย
ทำอะไรขึ้นมาสดอ่ะ
เปล่าไม่ได้ไลฟ์สดทำช่อง YouTube นี่ครับกำลังขึ้นครับ อย่าเลยอย่าเลยอีก อีกชนแล้วเดี๋ยวบอกอ๋อเนี่ยชนแล้วโอเคต้องอย่างนี้
ไม่ต้องบอกก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นงานกันเดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆครับ ได้ประมาณนี้แล้วครับ ยิ่งขึ้นอย่างเดียวเลยครับ นั่นแหละบาดตีนผมอยู่ กิ้งคุกลุกคุกลุกเลย หอบแดกเลยครับ โอเคครับ นะดูกันไปเรื่อยๆดูก่อนครับก็ขึ้นประมาณนี้แหละครับ <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับ รอรถเคนเนาะแต่ ไม่หมดแค่นี้นะครับ มาสตูลทั้งที จะจัดชุดเล็กไม่ได้อันนี้แค่เบาๆนะครับ มาสตูลทั้งทีต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาจะจะพาเข้าไปดูข้างในกันเหลือขนาดไหน นี่ครับบ้านเจ๊ โอ้ข้าวอู่น้ำเรา มาที่ไหนก็ไม่เคยอดครับ เคนมาตีไหน เคนมายัง เคนมากี่โมง เสีย นี่ครับ ที่เหลือ ซ้อนบนครับ นี่ครับที่เหลือซ้อนบน นี่ครับคนจัดให้ รับชมกันไปเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้เฮียบเสียทำไงดี โอ้โห นี่นะครับ คนอื่นคนอื่นอาจมองว่าของเก่าของเก่าสำหรับเขาไม่มีค่า แต่สำหรับเราแล้วมันคือเงินทั้งนั้นครับ สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี่คือเงินทั้งนั้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอรถมาเดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอนรถมากันครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ พลาดวะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มาสตูลทั้งทีก็ต้องจัดหนักครับ โอ้ยติดตูดยังไม่ชิดเลยอ่ะ นะ ตูดยังไม่เห็นชิดเลย เนี่ย ห่างจน ครับขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยไปครับขออนุญาตมัดเชือกก่อน บ๊ายบาย